บันทึก ก็ต้องปล่อยไปอย่างเราค่อยๆเลื่อนไปไป
โอ้ กูยังรับดูแลเบิดเด้ อาจารย์เวลาไปใส่กูเกือบพาไปคือกัน
อาจารย์ยังก็ว่าลิ บ้านนั้นน้องหลัดบ่
ว่าเป็นเจ้าว่ามาคือบ่เห็น ที่ ที่ บ่เห็น
ประมาณเรียน
มาเด้อมากินให้แน่ ยานบริค่าอยู่
มีสามเที่ยว ถ้ากันแล้วมันตายตายคันมันผมมันตายแล้ว ไม่บายแล้วลูก บายว่าอีโผแล้ว อีโผแล้วพา ข้างหลังนี่แม่ผม แง่ไงดูดิผม
เอาคุณยาย บูชาผ้าไตร คนละหนึ่งชุด ตามแรงศรัทธานะครับเฮาบ่ได้กำหนด ขึ้นไปข้างบนแล้วเวียนขวาสามรอบนะครับ ท่านอธิษฐานนึกถึง คุณงามความดีนะครับกองอำนวยการ บูชาผ้าไตรนะครับคนละหนึ่งชุดเฮาบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าสิน้อยหลายแล้วแต่จิตศรัทธาแรงศรัทธาของพี่น้องนะครับ
ขายแซนด์วิช
งามความดีซึ่งบุญซึ่งบารมี เอามาแล้วมาบูชาพระไตรนะคุณโยม ตามแต่กำลังศรัทธา เพื่อน้อมนำไปถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชา ถวายระลึกนึกถึงคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นำไปถวาย เพื่อระลึกนึกถึง บิดรมารดาเรามาทำซึ่งคุณงามความดี สั่งสมบุญสั่งสมบารมี พระไตรของข้าพเจ้าด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงสู่พระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แค้วบ่วงสีอาน ในปัจจุบันการนี้ทุกคนทุกท่าน ทุกเวลานาทีมีค่าล้ำ เวลานำร่วงรับมิกลับหลังเวลาทอน ก่อนชีวิตอนิจจัง อย่านอนนั่งนิ่งเฉยเลยผ่านไป ควรคำนึงถึงเวลาค่าชีวิต อย่าหลงผิดปล่อยเวลาพาถลาย ค่าแห่งคนด้นถอยน้อยตามวัย มีสิ่งไหนเป็นประโยชน์โปรดรีบทำ อ่ะคุณโยมมาถึงแล้วก็ เชิญเชิญเจริญศรัทธา เจริญพรคุณโยมมาทางด้านนี้ ตามกระแสเสียงมาทางนี้เนี่ย มีผ้าไตร ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะคุณโยมนะเอามา คนละไตรสองไตรคนละผืนสองผืน ใครจะทำบุญให้พ่อต่อชะตาให้แม่หรือใครจะทำบุญให้ตัวเอง นะมีเพื่อนสนิทมิตรสหายจะร่วมทำบุญเราก็เป็นสะพานเป็นผู้เชื่อมต่อเพราะว่าเรามา เราก็น้อมจิตน้อมใจใส่ศรัทธา ระลึกนึกถึง คุณพระรัตนตรัย นั่นก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ด้วยใจ ใสศรัทธา ตามแต่กำลังศรัทธาคุณโยมเอาปัจจัย หย่อนลงในตู้แล้วก็รับผ้าไตรไปหนึ่งไตร หนึ่งชุด รับผ้าไตรไปหนึ่งไตรหนึ่งชุด แล้วก็ขึ้นไป บน ธรรมเจดีย์เวียนเสร็จแล้วก็มาถวาย นะเสร็จแล้วก็มาถวาย ส่วนกิจกรรมในช่วง ภาคเย็นนั้น เวลา สิบแปดนาฬิกาก็ จะรับฟังพระธรรมเทศนา จากพระมหาเถระหนึ่งกัน เวลา สิ เก้านาฬิกา พิธีสวดมาติกาบางสกุลทักษิณานุปทาน อุทิศถวาย พระครูวรคณารักษ์ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชเจดีย์ ครับผม แล้วก็ถวายเครื่องไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนา เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ตรงกับ วันขึ้นสิบเอ็ดค่ำนะเดือน เอ่อ เดือนอะไรเนี่ย นะสิบสองปีขาน เวลาเจ็ดโมงเช้าหรือว่าหนึ่งโมงเช้าพระสงฆ์ออกรับบิณฑบาต นะภายในบริเวณวัด เวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พิธีถวายอะไรก็ไม่รู้ในน้ำมันหยดใส่
ย่างกับรถเอา
เดี๋ยวค่อยดูแผ่นใหม่กันแล้วกัน นะก็ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นพิธี นะสำหรับก็เตรียมความพร้อม ที่เราจะได้รับฟังพระสัทธรรมเทศนา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่จะมาให้ธรรมะเป็นทานเดินศรัทธา ขึ้นมาข้างบนบริเวณลานรอบเจดีย์ นะตอนนี้แดดร่มลมตกนะขึ้นมาข้างบนก็อากาศเย็นสบาย ก็ขอเชิญเชิญเจริญศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ใครที่มาถึงแล้วนะคุณโยมที่ยังไม่ได้บูชาพระไตรก็ บูชาพระไตรเพราะตอนนี้ ก็เหลือเวลา เหลือเวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะคุณโยมนะ เหลือเวลาอยู่ประมาณสิบห้านาที นะก็จะได้ รับธรรมเทศนา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ตั้งไว้สามตั้งกล้องไว้สามแสน
เจมสิมเจมสิม ครับเจมสิม ทิศโอบ มามานี่ดิ เอาสาย สองจุดห้า มาสักสองม้วนหน่อย มามาต่อไฟไปปั๊มน้ำหน่อยปั๊มน้ำไม่ทำงานไม่มีน้ำใช้ ทิศโอ เอาเอา
น้ำดื่ม บ่น้ำ น้ำใส่มาใส่ดิละ ไฟไฟบ่พอ ก็ไปเสียบไฟพอแล้ว สองหม้อเท่านั้นแล้ว โอ้ ผู้ใบดีแห้งดีกาก็มาสุด
เอ้ยอ้วนอ้วนมาช่วยกันเร็วรีบดึงสายไฟไปนะน้ำไม่ไหล
โยมพระหลายเนาะ
ครับ อ้อมแล้ว อ้อมแล้ว คนบ่ทันหลายเนาะ
แม่นคนหลาย
ก็คนมีคนจังเป็นแต่ไทย
อาจารย์ที่ทำภารกิจแล้วก็นิมนต์ ขึ้นมานั่งเทิงๆนี่ล่ะสิได้เริ่มพิธี ในเวลา สิบแปดนาฬิกาถ้าบ่ทันได้ค่ำ อ่าก็พอดีละ บ่ฮ้อนบ่หนาวปานใด นั่งฟังเทศน์หลวงพ่อแล้วแต่เพิ่นสิเมตตา ตามเวลา เดี๋ยวผมจะเฝ้าจะเฝ้าเฝ้าก็ได้ จะเฝ้าก็ได้ เออพร้อมพร้อมพร้อม อ่าไม่ออกก็แล้วภารกิจทางโลงครัวโลงหยังแล้วก็มาเด้อฟังเทศน์ ผู้เฮ็ดนั่นก็เฮ็ดเงียบๆได้บาดนี่ ผู้สิบูชาผ้าไตรก็เอาขึ้นมาไปวางข้างพุ่นโลดอย่าบ่พูดบ่คุยกันกะ เครื่องเสียงก็คือสิได้ยินทั่วถึงกันอยู่ดอกเพราะว่า อ่าได้ยินทั่วกันอยู่ ผู้ฟังเทศน์ก็ฟัง อ่าด้วยความเคารพ มีเฮ็ดหยังกับว่าแต่บ่คุยกันสงบวาจาสงบกาย ก็สิได้ยินทั่วถึงแม่นบ่ขึ้นมานั่งทั้งพี่ก็ได้อยากมานั่งทั้งเทิงก็บ่เป็นหยังดอก อ่าโรคโควิดโคแวดยังเขาเจ้าก็เซาย้านแล้วล่ะซุมื้อนี้บ่มีแล้วเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว อ่าก็ครอบโรคอันนี้ล่ะเฮาบ่ได้พบได้พ้อกันหลายปีมานี่ก็ได้ อ่าสองปีเต็มๆโรค เพิ่นว่าโรคหามายามเมืองมนุษย์ ก็เลยบ่ได้ไปพ้อกันพ้อกันก็ปิดหน้าปิดตาจักไผเป็นไผ ก็เลยลืมกันไปเลย อ่าสำหรับเริ่มพิธีก็ สมาทานศีล สมาทานศีลกับผู้ใดสิจุด เทียนบูชาธรรมพอผู้ใหญ่ อ่าหลังจากนั้นก็สิ อาราธนาอาราธนาเทศน์แล้วก็ ฟังเทศน์หลวงพ่อไป เออนี่เด้ ธรรมะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปก็สิแม่นเจริญพุทธมนต์บาดนี้เจริญพุทธมนต์ก็มีสิมีสวด ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเต็มสูตรพุ่นละ หลังจากนั้นแล้วก็จังสิ ได้ถวายไทยธรรมแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นเมตตานิมนต์ รับนิมนต์มา เมตตารับนิมนต์มา ในงานหลวงพ่อเฮานี่ล่ะ ที่แรกอีหลีนั่น ว่า หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นว่าสิเฮ็ดใส่มือลอยกระทงว่าซั่น ก็เลยโอ้ขัดข้องแล้วบัดนี้ก็เลยพาเพิ่นเอากำหนดมื้อนี้กำหนดก่อนลอยกระทงนี่ละครูบาอาจารย์จังบ่ยากเพิ่นสิเมตตาว่าซั่น ก็เลยได้ออกกำหนดการมา เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาตามที่กำหนดการไว้แล้ว มื้อนี้ก็ครบกับวันที่สาม สาม กา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นมื้อดีมื้อ เฮามี ความพร้อมพร้อมทั้งร่างกายพร้อมทั้งจิตใจที่มาได้มาร่วมกันได้มาทำบุญ มื้อนี้ก็ครูอาจารย์หลาย หลายที่หลายวัดหลายจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหลวงปู่เสริฐเพิ่นก็อยู่ทาง จังหวัดสกลอำเภอสว่างพุ่นละพี่น้องทางอำเภอสว่างทั้งก็มาเบิดครูบาอาจารย์เพิ่นก็เมตตารับนิมนต์ มา ร่วมกันพ้อกันพบกัน ญาติโยมก็ มาร่วมกันคือกัน ก็เป็นการดีต่อใจเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็นิมนต์เด้อครูบาอาจารย์ก็ได้นิมนต์จัด หม่องนั่งหม่องนั่นโลดตาม ลำดับ จะได้ ฟังเทศน์ หลวงพ่อเพิ่นจะได้อบรมธรรมะ ก่อนเวลาที่สิ ทำพิธีอย่างอื่นหลังจากนั้นไป บ่ก็สิมีการ พิธีพุทธาภิเษกนำ เอาพุทธาภิเษกฮอดพุ่นละตีหนึ่งพุ่นละจังเลิกกัน ผู้ใดสู้ได้ก็ได้สู้บ่ได้ตามกำลังกำลัง อ่า กายก็ พักผ่อนไปนำก็ได้ เอาตัดจนตลอดพุ่นละให้มันเลยวันใหม่ไปก่อน ให้มันขลังเพิ่นว่า เจดีย์ก็เฮ็ดขึ้นมาจากดินจากหินจากปูนจากทราย จากผู้ใดเหยียบผู้ใดย่ำแน่อ่า บุรพาจารย์เพิ่นก็ได้พาเฮ็ด เมื่อมันสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็เป็นว่าจัดเฉลิมฉลองก็เลยได้มีพิธีพุทธาภิเษกก็อภิเษกทั้งเฮานี่ล่ะอภิเษกกายอภิเษกวาจา อเสกใจเฮานี่ล่ะให้มันขลังให้มัน นั่น มันจังว่าปีนี้ยุคนี้สมัยนี้เดี๋ยวนี้เฮายัง ได้มานั่งอยู่นี่อยู่นี่แสดงว่ามีบุญแล้วแต่ว่าสละเพิ่นว่า เอา ใกล้เวลาแล้วเด้อนิมนต์นิมนต์ครูบาอาจารย์นั่ง ด้วยด้วยความสงบ พ่อก็ ไหว้พระ ไหว้พระแล้วก็ สมาทานศีลแล้วก็อาราธนาธรรมเลย